สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นสตาฟชมรมดาราศาสตร์นะคะ วันนี้เราได้มาศึกษาโครงงานเกี่ยวกับชมรมดาราศาสตร์ค่ะในการทำโครงงานนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ หลังจากที่เราหยุดยาวโควิดมา ประมาณ 1 ปีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของเราที่เราได้มาเริ่มศึกษาอย่างจริงจังค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ศึกษาในเรื่องต่างๆ มากมาย แล้วก็คลิปนี้เราจะทำขึ้นเพื่อเราอยากดูความเติบโตของพวกเราว่าในแต่ละวันที่เราศึกษาไปเนี่ยเราได้อะไรบ้าง เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง มีความสนุกสนานมากแค่ไหนคะเราเลยอยากจะเก็บโมเมนต์นี้ไว้ให้พวกเราดูและรุ่นต่อๆไปดูค่ะว่ากว่าเราจะ ไปถึงวันนั้นวันที่เราประสบความสำเร็จต่างๆ หรือ เราก็ไม่รู้ค่ะว่าวันนั้นเราจะเป็นยังไงแต่เราก็อยากจะเก็บมันไว้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของพวกเราค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ศึกษาอะไรมากมายเลยค่ะ ไม่ว่านะคะจะเป็นโปรแกรม Stellarium นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับดูดาวค่ะ เป็นโปรแกรมที่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็แบบมันจะบอกข้อมูลของละเอ่อของดวงของดาวแต่ละดวงทุกอย่างเลยเนาะพี่ปิ่น แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
สมมติว่าวันนี้เราอยากจะรู้ว่าเวลานี้เวลานี้เนี่ยมันจะมีดาวอะไรบ้างนะคะข้อมูลมันก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็มีการใช้กล้องถ่ายรูปด้วยค่ะ แล้วก็ศึกษาโครงงาน2เรื่องนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการหาความรีของวงโคจรของดวงจันทร์ แล้วก็หามวลของ ดาวพฤหัสค่ะ
ค่ะ เราก็เลยอยากทำคลิปนี้ไว้ดูว่า เรามีความรู้สึกยังไงบ้างในวันวันนั้น เรามีโมเมนต์อะไรต่อกันบ้างค่ะ ก็ไปดูคลิปแล้วไปดูภาพที่ในวันนี้ของพวกเรากันเลยค่ะ
Let's go.